เขาบอกว่าอุ้มเข้าตู้ใช่ไหม ได้ เราจะไปช่วยออกมาทีละหนึ่งอันหนึ่งอัน
แอบมองอะไรอยู่เนี่ย
นึกว่าเขายังต่อสู้กันอยู่ค่ะ
สู้อะไร
เอามันจบไปแล้ว <laughs> โทษทีนะ If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one. คลี่คลายหรือยัง แล้วไอ้ด้วงเจอผีที่สิงไอ้โจ๊กยัง ยังไม่แน่ใจต้อง ต้องใช้ข้อมูลที่มากกว่านี้ค่ะ โอ้โห กระตุก โอ้โห
เป็นด้วงเดียวเลย อุ้ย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 อ๋ออ๋อพี่เข้ามาโอเค
ลองต่อยดูหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ลองต่อยเราหน่อยดิ ได้ไหมคะ
สองร้อยร้อย
โอเค โอเค โอเค
เออทำไมอ่ะ
โอ้โห แต่ว่ากระตุกจนไม่เหลือทรง โอ้โห คุณเหิน เหมือนคุณเท่อะคุณเหิน ชอบระเบิดรถเหรอ ฮะ เราอะชอบระเบิดรถเหรอ
ต้องยืนทำอะไรไม่ไปช่วยเขาเมื่อกี้
เพิ่งมาค่ะ ตัวมันบั๊กอะค่ะ
สภาพ
เข้าไปช่วยตอนนี้น่าจะ น่าจะทันไหมนะ
เก็บหมดดิเราลองโชว์เก็บหมดไหมตอนนั้นอะ
เก็บหมดเหรอ ได้นะ
เออไปเก็บหมดเลยไหม
เดี๋ยวขอเข้าวอก่อนเผื่อมี แล้วกระตุกขนาดนี้ เฮ้ย ยังเหลือคน ชุบ อยู่ไหนกันเหรอคะ ไม่มีใครตอบเลยอะ เขาแตกหมดเหรอคะ ไม่ถ้าแตกหมดต้องหลุดออกจากวอลนะคะ ใช่ไหม เอ้ยทุ่งรู้แล้วทำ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 ทูรูรูทูรูรูทูรูรูมันไม่เห็นหรอก มันไม่เห็นหรอก มันไม่แม่นหรอกฮึบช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 ึบมันเคาะไม่โดน มันเคาะไม่โดน ชึบชึบชึบอะไรอ่ะชึบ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 ไม่เราคนน้อยเราต้องแบบย่องย่องแบบปีโออะย่องแบบปีโอย่องแบบปีโอย่องแบบปีโอถึงถึง ตรงนั้นน่าจะมีคน อุ้ยโทรศัพท์ก็ไม่มี ใช้อันนี้ได้หรือใช้แคมก็ไม่ได้หรือเปล่าวะ ใช้แคมซูมไม่น่าจะได้นะ เปล่าค่ะ เขามาดูตรงนี้แล้วว่ามันไม่มีอะไร อุ้ยอย่ามามายืนฉี่หรือไงเราพ่อหนุ่มไปรวมกับเพื่อนสิ เหลือเชื่อยืนฉี่หลังร้าน
Thecha forty-two E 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 Thecha forty-two E.
อุ้ยมัน จะทำอะไรเนี่ ย ไปให้พ้น คนเขา จะย่องไปช่วย แป๊บ ไปสิ ถ้าย้ายพุ่มตรงนี้เขาต้องได้ยินเสียงฝีเท้าแน่ๆเลยอะ เดี๋ยวยิงให้ร้องขอชีวิต พูดแค่นั้นแหละ เออไป ทึม ทึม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  ทึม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  เขาบอกว่าอุ้มเข้าตู้ใช่ไหม ได้ เราจะไปช่วยออกมาทีละหนึ่งอัน หนึ่งอัน มองเหรอ ไม่ได้มองหรอก เข้ารถก็ไม่ได้เว้ย ไม่เห็นมีใครเลยวะข่าวมั่วแน่เลย แล้วเข้ามาในวงล้อมทำไมเนี่ย ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ไหนว่าอุ้มเข้ามาในนี้ไง ถ้านุ่ง อยากมีสโมกว่ะ ผิดตู้เปล่าสรุปอยู่ตู้ใหม่เหรอ อุ๊ยถ้าเข้าไปก็คือแบบเขาเห็นเลยนะเว้ย อืออือ อย่าเห็น ถ้าเห็นก็โปอะ ถ้าเห็นก็โปอะ ถ้าเห็นเอาไปสามติ๊ก ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่อยากอยู่ตรงนี้ นุ้งไม่อยาก
ครับ ทำอะไรอะ ฮะ
ช่วยทำเป็นไม่เห็นได้ไหมคะ ข้างในมีศพ อยู่ไหมคะ ข้างในมีศพหรือเปล่าคะ
ที่ไหนข้างในนี้เหรอ
ในตู้ค่ะ ศพสภา มีปะ
ผมเพิ่งมา ทำไมเหรอ
เปล่าไม่มีเลยค่ะ อ๋อเขาไปหมดแล้ว อุ้ยโทรศัพท์ก็ไม่มี มาม่า
ไหนลูก
มาม่าอยู่ไหนคะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลหนูอยู่ไหนลูก หนูอยู่ตรงไหนคะ
หนูมาช่วยมาม่าค่ะ
แล้วตัวหนูอยู่ไหน
โอ้ย อีหน้าโง่ เฮ้ย โง่จริง อ๋อเขาจบกันไปแล้วนะคะ
ว่าไงนะ หรือว่าถือเอาวงอาวุธคุยกับผมผมก็เสียวหลังหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีเลย อ้าวเหรอคะ โทษที
ครับ แล้วมาย่องย่องมองแอบมองอะไรอยู่เนี่ย
นึกว่าเขายังต่อสู้กันอยู่ค่ะ
สู้อะไร
เอามันจบไปแล้ว โทษทีนะ เขินจังเลยทำไมมาเปิดตู้ดีกว่า อุ้ย มันจบไปแล้วนี่อืม เขินจังเลย อืมเอาอะไรดีนะ ดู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  ไม่ดูคิวปิด อุ้ย มีนี่ตั้งเยอะ กล้วยอ่ะเขินจัง ประตูแค่เขิน มันเนียนมึงมันเนียน เห็นไหมไม่มีใครเห็นอะไรเลย เก็บก่อนดีกว่า
เอ้า
ใช่ดู
สภาไม่ตายได้ไงเนี่ย
ฮะ
พระ
คุณไม่ตายได้ไงเนี่ย
สภาแต่
อ้าว
เพราะว่ามันจบแล้วไงคะ
อ้าว จบอะไรเขายังไม่ประกาศเลยคุณมั่วปะเนี่ย
มันมันจบแล้วค่ะ มันจบแล้วมันจบจริงๆมันจบแล้ว
โกหกปะเนี่ยคุณโกหกปะเนี่ย โกหกปะเนี่ย
ใครอีกวะ ยา ยา แวะจีเล็กแป๊บ เมื่อกี้นะเว้ยถ้าด้วงมาทันนะเว้ย ด้วงชนะเลยอะแบบด้วงเป็นแบบคีย์แมนที่ทำให้แบบ สภาชนะเลยนะเว้ย
ภาพด้วยไม่รู้ว่ารถใครผมเอามา
หนึ่งหนึ่งอย่าไปกลัวด้วงไม่รู้ว่าเขาคือใครเขาเป็นแก๊งไหมหรือเขาเป็นไม่แก๊งเขาทำอะไร ไปเรื่อยจริงๆไม่ เมื่อกี้อุ้ย
เอาเลยไอ้ชายเปิด
ช่วยด้วย
รถสามลักใช่ไหม
ช่วยอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไหนวะ
ด้วงกำลังวิ่งไปที่โรงพยาบาลมาม้าด้วงอะค่ะ พยายามจะแบบอ้อมไปข้างหลังเพื่อที่จะเข้าไปหยิบศพพ่อมาม้าออกมาแต่ว่า
โดน
ไม่ไม่แต่ว่าทุกคนฟื้นมาตั้งนานแล้วค่ะ คือเข้าไปเจอตู้เปล่าเนาะ
รถรถผมอยู่
เนาะเข้าไปเจอตู้เปล่าเนาะ
ตอกแตกอยู่ไหนคะ
เหงาไหม
เหงานิดนึงค่ะ
ประวันเดาข้าวให้
โอเคครับ
กระเป๋าอะไรคะ
อ้อมไปช่วยจบแล้วใช่ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
จบแล้ว
ก็ได้ค่ะ
นู่นรถน้องตรง
มีคนกำลังไปเอารถครับ
ถือว่าโอเค ถือว่าไฟเมื่อกี้ประสบความสำเร็จ ถ้าไม่นับ
เอ
ที่เรา
ใครว่างไหมเอ่ยมารับหน่อยดิ
สะดุ้ง ไม่มีใครทำอะไรเราได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว อยากกดไมค์แล้วแบบขำใส่อ่ะ พอรถผมเฟี้ยวกว่าอะครับทำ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 เปิดเลยเหรอ ไอ้ด้วงก็โดนนะดิ อยากกดไมค์แล้วขำใส่วะทอดรถ <laughs> ปิ๊งปิ๊งนะ